สวัสดีนะครับ วิดีโอฉบับนี้นะครับก็มีชื่อว่า The Principle of Dimensional Homogeneity นะครับศัพท์คำว่า homogeneity ก็คือความหมายก็คือมันเป็นเนื้อเดียวกัน มันเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันนะครับคำว่า dimensional homogeneity ก็คือ มี dimension เหมือนกัน นะครับ ผมจะเกริ่นนำว่าอย่างนี้นะครับว่า สมการหลาย ๆ สมการที่เรารู้จักกันดี เป็นสมการที่ ไม่ได้ถูก derive ขึ้น แต่เป็นสมการที่ได้จากการสังเกตหรือทำการทดลอง เช่น สมการ Newton second law นะครับที่บอกว่า summation F นะครับย่อมเท่ากับ ma สมการนี้นะครับไม่ได้ถูก derive ขึ้นมาคำว่า derive ก็คือเหมือนกับตอนที่เราได้ Bernoulli equation นั่นแหละครับ เรามาสร้าง control volume ทำนู่นนี่เข้า นี่ออกนะครับ แล้วก็ใช้ตัว Reynolds Transport Theorem นะครับแทนค่านู้นค่านี้เข้าไปสุดท้ายได้ Bernoulli equation ออกมา แบบนั้นเรียกว่าสมการนี้ได้มาจากการ derive คือการสร้างขึ้นมานะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Newton second law นะครับไม่ได้มาจากการ derive ลักษณะนั้น แต่เป็นเกิดจากการที่สังเกตเก็บค่า จนกระทั่งรู้ถึงความสัมพันธ์ระหว่างแรงกับความเร่งออกมานะครับว่ามีค่าคงที่ค่าหนึ่งคูณอยู่ค่าคงที่ดังกล่าวคือ mass นะครับหรือแม้แต่ the first law of thermodynamics นะครับที่ผมบอกว่าในวิชานี้เรียกว่าตัว เรียกว่า conservation of energy ก็มาจากการทำการสังเกตและทดลองและประกาศออกมาเป็นกฎนะครับกฎดังกล่าวก็คือบอกว่า delta E คือพลังงานที่เปลี่ยนแปลงนะครับ ย่อมมีค่าเท่ากับ net energy input net heat input ขออภัย net heat input นะครับ ความร้อนที่เข้ามาลบด้วย net work output นะครับ พลังงาน ของระบบนะครับ พลังงานที่เปลี่ยนแปลงไปของระบบมีค่าเท่ากับ net heat input ลบด้วย net work output นะครับ พวกนี้นี่มาจากการสังเกตการทดลองแล้วก็สรุปออกมาเป็นสูตรนะครับ อันนี้เกี่ยวยังไงกับ principle of dimensional homogeneity นะครับ เมื่อเรามาเช็ค dimension ของ F นะครับ dimension ของ F นี้นี่ จะมีค่านะครับ dimension ของ F นะครับ มีค่าเท่ากันกับ ml ส่วนด้วย t square ตัวนี้ผมพาสร้างมาแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วตอนผมสร้างจาก F เท่ากับ ma นะครับ แต่มันก็มีวิธีสร้างวิธีอื่น ในขณะเดียวกันนะครับ ในขณะเดียวกัน dimension ของ m กับ a นะครับ ก็ย่อมมีค่าเท่ากับ dimension ของ m คูณด้วย dimension ของ a นะครับ ซึ่งผมก็เคยสาธิตให้ดูว่ามันก็คือ ml ส่วนด้วย t square ความหมายที่ผมกำลังสาธิตให้ดูก็คือ จะเห็นว่าใน Newton second law นั้น เทอมที่ปรากฏอยู่นะครับเทอมก็คือกลุ่มก้อนแต่ละก้อนนี่แหละนะครับเทอมหนึ่งก็คือ F เทอมหนึ่งก็คือ ma นะครับ เทอมที่ 2 คือผลคูณระหว่าง m กับ a นะครับจะเห็นว่ามี dimension เหมือนกัน อันนี้เรียกว่าสมการนี้ มี dimensional homogeneity นะครับคำว่า homogeneity นักศึกษาอาจจะเคยได้ยินคำว่า homogeneous ที่แปลว่าเนื้อเดียวกัน มันคือรากศัพท์เดียวกัน นะครับคำว่า homogeneous นะครับ homogeneous ที่เป็นคำ adjective แปลว่าเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ หรืออย่าง delta E นะครับ delta E ที่เป็น energy นะครับ dimension ของ delta E dimension ของ E ก็แล้วกันนะครับ dimension ของ energy ก็คือ ml square หารด้วย t square นะครับ square หมายถึงยกกำลังสองนะครับ dimension ของ heat นะครับ dimension ของ heat ก็เป็น ml square ส่วนด้วย t square และแน่นอน dimension ของ work นะครับ ก็เป็น ml square หารด้วย t square นะครับ จะเห็นว่า conservation of energy เองก็มี dimension เหมือนเหมือนกันในทุกเทอม ไม่ว่าเทอมนั้นจะเป็น delta E เทอมนั้นจะเป็น Q หรือเทอมนั้นจะเป็น W ต่างก็มี dimension เหมือนกัน แม้แต่ equation ที่เราสร้างขึ้น เช่น Bernoulli equation นะครับ เช่น Bernoulli equation เราบอกว่าผมเขียนในเทอมของ head ก็แล้วกันนะครับ P ส่วนด้วย rho g P 1ส่วนด้วย rho g บวกด้วย V 1กำลัง2ส่วนด้วย 2g บวกด้วย Z 1ย่อมเท่ากันกับ P 2ส่วนด้วย rho g นะครับ บวกด้วย V 2กำลัง2ส่วนด้วย 2g บวกด้วย Z 2นะครับ หรืออาจจะบอกว่ามันเท่ากับ constant ตัวหนึ่งเรียกว่า C 1ก็ตามนะครับ ถ้าเราไปเช็ค dimension นะครับ เราก็จะพบว่า dimension ของ P ส่วนด้วย rho g เท่ากันกับ dimension ของ V กำลังสองส่วนด้วย 2g และเท่ากันกับ dimension ของ Z นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ dimension ก็คือ L ก็คือ length นะครับ ลักษณะแบบนี้นี่เรียกว่าสมการพวกนี้ มี dimensional homogeneity ก็คือเป็นมี dimension เหมือนกันในทุกๆเทอมนะครับ P ส่วน rho g เป็นเทอมหนึ่ง V กำลังสองส่วนด้วย 2g เป็นเทอมหนึ่ง Z เป็นเทอมเทอมหนึ่งนะครับ นักศึกษาก็จะบอกอ่ะงั้นทุกสมการที่เรารู้จักต่างก็มี dimensional homogeneity สิ ไม่จริงเสมอไปครับ อย่างสมการประเภทที่ออกมาแล้วก็บอกว่า อย่างเช่นสมมุติแบบนี้ครับ สมการที่บอกว่า d นะครับ d เท่ากับ 4.90 t นะครับ d เท่ากับ 4.90 t กำลังสองเมื่อ d เป็นระยะทางในหน่วยเมตรนะครับ เมื่อ d เป็นระยะทางในหน่วยเมตรผมยังจำได้นะครับวงเล็บสี่เหลี่ยมนี้ผมใช้ในความหมายว่า unit ของมัน ในขณะที่ t เป็นเวลาที่รถเคลื่อนที่รถยนต์คันหนึ่งเคลื่อนที่ไปในหน่วย sec นะครับ จะเห็นว่า dimension ของ d นั้นเป็น L ในขณะที่ dimension ของ t กำลังสองนั้นเป็น t กำลังสองนะครับสองตัวนี้มี dimension ที่ไม่เหมือนกัน จะเป็นไปได้อย่างเดียวก็คือ 4.90 ไม่ใช่ตัวเลขธรรมดา แต่เป็นตัวเลขที่มี dimension ด้วย มันถึงจะไปตัดกันหายนะครับ หรือนะครับอย่าง equation หนึ่งนะที่ในอนาคตเราจะเรียนกันค่อนข้างโด่งดังนะครับ equation นี้จะบอกว่าความเร็วของน้ำนะครับ ความเร็วของน้ำนะครับมีค่าเท่ากันกับ 1 ส่วนด้วย 0.014 คูณด้วยค่ารัศมีอย่างหนึ่งนะครับ ยกกำลัง2ส่วน3คูณกันกับ slope นะครับ ยกกำลัง1ส่วน2นะครับ สมการนี้เป็นสมการที่มีชื่อเสียงนะครับ ในอนาคตเราจะเรียนกัน เป็นสมการที่บอกว่าถ้าพื้นดินนะครับ พื้นราบแบบนี้นะครับ มี slope นะครับ slope ก็คือความชันความเอียงนะครับ เท่ากันกับ s แล้วตัวมีน้ำไหลอยู่นะครับ มีน้ำไหลอยู่ นี่คือผิวน้ำนะครับ นี่คือผิวน้ำความเร็วของน้ำคือ v นี่จะมีค่าเท่ากับ 1 หารด้วย 0.014 r r เป็นรัศมีอย่างหนึ่งนะครับ เอาไว้ถึงบทดังกล่าวค่อยเรียนกัน ยกกำลัง2ส่วน3แล้วก็ slope ยกกำลังเศษ1ส่วน2 slope นี่จะเป็นตัวที่ไม่มี dimension นะครับ ส่วน r dimension ก็คือ l นะครับ slope ที่เรียกว่าไม่มี dimension เพราะว่ามันเป็นอัตราส่วนนะครับ เช่นสมมุติว่าระยะนี้สูง a นะครับ ความยาวนี้ยาว b slope ก็คือ a ส่วนด้วย b เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะเห็นว่า dimension ของ v คือ L ส่วนด้วย t แต่ dimension ของทั้งหมดนี้นะครับ จะเป็น L ยกกำลัง2ส่วน3เพราะฉะนั้น 0.014 นี่ต้องไม่ใช่ตัวเลขธรรมดา น่าจะต้องมีหน่วยหรือเปล่านะครับสองสมการนี้จัดอยู่ในกลุ่มที่ถ้าตัวเลขพวกนี้ไม่มีหน่วยนะครับ ก็จะจัดอยู่ในกลุ่มที่เป็นว่าเป็นสมการที่ไม่มี dimensional homogeneity ส่วนสมการนี้สมการนี้และสมการนี้มี dimensional homogeneity นะครับ มันดีเสียอย่างไรผมจะไม่ลงไปในรายละเอียด แต่ผมอยากแนะนำให้รู้จักศัพท์คำนี้เอาไว้คือ the principle of dimensional homogeneity เดี๋ยวนักศึกษาจะได้รู้จักการนำไปใช้ประโยชน์ต่อในวิดีโอต่อๆไปนะครับ วิดีโอนี้แนะนำให้รู้จัก หลักการข้อนี้ไว้ก่อน สวัสดีครับ